มาดูเทคนิคการปลูกผักบุ้งนะครับ ใน ถังครับผมในถัง นี่ครับผม น้ำก็อยู่ข้างใต้นะครับ ใช้ กากมะพร้าวนะครับในการปลูก ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ เกือบ1อาทิตย์แล้วครับผม2อาทิตย์ก็น่าจะได้กินนะครับ สวยมากครับผมได้ผลผลิตดีมากนะครับ นี่ครับผม ผักบุ้งนะครับปลูกในถังครับผมกำลังฮิตกันเลยนะครับ นี่ครับผม รากเริ่มออกแล้วนะครับ ปลูกในถังครับผมไม่ต้องดูแลมากมายนะครับ น้ำก็ใส่ปุ๋ยนิดนึงครับผมปุ๋ยน้ำใส่นิดนึงนะครับก็ได้กินแล้วนะครับ สวยมากครับ